กวางก็พามาซื้ออายไลเนอร์นะคะ ซึ่งเป็นยี่ห้อที่แบบใช้มาตั้งแต่อ้อนแต่ออกความสาวก็ใช้เลยสำหรับยี่ห้อนี้ก็คือ Intuit แต่ตอนนี้ทำไมมันรู้สึกเหมือนกับ มันไม่ค่อยมีของเกี่ยวกับ อายไลเนอร์ที่เราเคยใช้อะมันจะเป็นแบบ มีหลายแบบนะเป็นเจลเป็นดินสอเป็นหมึกอะไรแบบเนี้ยพูดถูกไหมเป็น pen อะ แต่นี่เขาลดราคาด้วยนะจาก198เหลือ99ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน อันเนี้ยแบบ ไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้มันเป็นยังไง แต่พวกเจลๆอย่างเงี้ยใช้อยู่นะคะมันก็โอเคนะ จริงๆจะมาหาแบบที่มันเป็นแบบ เป็นเหมือนหมึกอะเออไม่มีแล้ว ความจริงสำหรับวสันต์คือมันก็มียี่ห้ออื่นด้วยเนาะ แต่กวางก็คิดว่าวันนี้ สโลแกนการใช้จ่ายคือเอาแบบ ถูก จบ แล้วก็ตั้งใจมาหาขนตาด้วยนะคะแล้วก็ไปสะดุดแบบยี่ห้อหนึ่งอันเนี้ย ลดเหลือ129 บาท ก็มาลองดูละกันว่าจะเป็นยังไง นี่ไง น่าสนใจเนาะ เอาจริงๆนะสิ่งที่โคตรจะเป็น signature ของวสันต์เลยอะคืออันเนี้ย ไม่รู้เป็นอะไรคือแบบ มึงต้องซื้อกลับไปกวางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อันเนี้ย ไปจ่ายตังค์ ก็แกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะคะ อีตัว Intuit เนาะ ที่ไปซื้อมา ฟืบ กล้องอยู่ไหนวะ โอเค ชุบ มันโอเคตรงที่ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ ดูสิ ซูมไหมเนี่ย แล้วก็แบบมันก็เขียนเล็กๆเนาะ เขียนดีด้วย ขนตาก็เช่นกัน คือไม่ได้ทำให้ดูเนาะ ไม่ได้เป็นคนติดเก่งอะไร แต่ก็โอเคอยู่นะ มันก็แบบ นิ่มนะคะวัสดุ แต่กวางว่าขอบๆมันก็แบบแอบหนาๆนิดนึงแต่มันคงจะเพื่อความทนทานแหละ แต่เขาเคลมว่าดูสิ ใช้ได้ซ้ำถึง6ครั้ง ลองดูเนาะ อันนี้ก็คือขนตาที่ซื้อมานะคะ ลองติดดูแล้ว แล้วก็ อายไลเนอร์นั้นด้วย ก็ลองด้วย โอ้ยจะส่องกล้องตรงไหนดี ก็ไม่เลวมั้ง